น้ำมันเวสต์เท็กซัสปิดบวก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังซาอุปฏิเสธข่าวเพิ่มผลิตน้ำมัน หลังจากซาอุดิอาระเบียได้ออกมาปฏิเสธรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal โดยยืนยันว่าซาอุดิอาระเบียและสมาชิกโอเปกไม่ได้หารือเกี่ยวกับการปรับเพิ่มพลังการผลิต สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสส่งมอบเดือนมกราคมเพิ่มขึ้น เก้าสิบเอ็ด เซนต์หรือ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบจุดเก้าห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ค่ะส่งมอบเดือนมกราคมเพิ่มขึ้น เก้าสิบเอ็ด เซนต์หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบแปดจุดสามหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวจากรัฐมนตรีของกลุ่มโอเปกระบุว่าซาอุดิอาระเบียและสมาชิกโอเปกกำลังหารือกันเกี่ยวกับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน ห้าแสน บาร์เรลต่อวันในการประชุม โอเปก พลัส วันที่ สี่ ธันวาคมนี้ อย่างไรก็ดีค่ะตลาดน้ำมันได้รับแรงกดดันจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ย่ำแย่ลงในจีน ทั้งนี้นักลงทุนยังจับตาการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐจากสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือ อี ไอ เอ ในวันนี้ โดยนักวิเคราะห์คาดว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลง สองจุดสอง ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ